สุภาพันธ์หงส์นะคะ วันนี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์นะคะด้วยสินค้า 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือน่าจะเป็น CLM นี่คือตัวเองเป็นคนที่รูปร่างใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำหนักนี่ประมาณ 98 กิโล สาเหตุที่ น้ำหนักตัวเยอะนี่ก็หนึ่ง ตอนรุ่นนี่ไปทานยาลดความอ้วน พอทานได้สักระยะหนึ่งมันก็โยโย่กลับมา พอไปทานอีกก็ทานไม่ได้แล้ว พอทานไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยเลยตามเลย พอระยะพอไม่นานมาหลายๆปีมาเนี่ย รู้สึกจะเดินไม่ไหวแล้ว น้ำหนัก เยอะขึ้นแล้วก็เป็นคนที่3 วันถ่ายครั้งหนึ่ง มันค่อนข้างจะแย่ไป โรงพยาบาลเพื่อไป ดีท็อก เอาของเก่าออกอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอได้มาเจอสินค้าตัว CLM ตัวนี้ค่ะ พอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยช่วงแรกๆนี่มันอาจจะเป็นเพราะมันเป็นสมุนไพรมันจะไม่บีบหัวใจ ไม่กดไปกด ไม่ไปกดระบบของเรามากมายนัก เรายังไม่รู้สึกอะไร แต่ช่วงระยะเวลามันต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือน เริ่มจะรู้สึกว่า ตัวเนื้อตัวเบาขึ้นนะคะ แล้วก็ สรีระมันเริ่มเล็กลง แต่ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ กระดุมกางเกง รู้สึกว่าหลวม มือล้วงไปได้เลย แล้วก็ติดกระดุมได้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ว่าเรามาถูกทางแล้วได้ทานตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงคะ ตัวเองเป็นคนหลังจากเป็นคนมีรูปร่างใหญ่แล้ว เวลาจะปวดหัวเข่ามาก เดินไม่ไหว ตัวนี้คือจอยพัดนะคะ ตัวนี้เดินพอเดินไม่ไหว เวลาจะก้าวขาลงรถทีนึงเราต้องยืนนิ่งๆก่อนเราค่อยจะก้าวขาได้ พอได้ทานจอยพัดตัวนี้ไปปุ๊บอะมันจะไปเสริมน้ำในข้อทำให้ข้อเข่าเราดีขึ้นนะคะ ทีนี้ไม่ได้ทานอยู่คนเดียว เอาไปให้แม่ทานด้วย ปรากฏแม่บอกว่าตอนนี้แม่ไม่ปวดหัวเข่าแล้ว ดีมากค่ะ เพราะตัวนี้อยากจะแนะนำให้สมาชิกหรือลูกค้าหลายๆคนนั้นได้ทดลองใช้ เพราะว่าดีสำหรับคนที่เป็นเกี่ยวกับข้อเข่า น้ำข้อเข่า หมดไปกระดูกมันสีกันมันทำให้เราปวด ไม่ต้องไปผ่าเข่านะคะ เรามาทานตัวนี้ก่อนดีมากค่ะ